แฟนทั่วแดนสยามลา เพ็ญผกาขอลองเป่า
เผยเส้นทางชีวิตนางเอกหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่น ยูกิ เพ็ญผกา
ไปเปิด กระเป๋าสตางค์ของแม่ เงินในกระเป๋าแม่เหลือแค่100เดียวค่ะ ตั้งใจว่า จะเป็นนักร้องจะมีชื่อเสียงให้ได้ค่ะ ฝากแฟนฟังหนุ่มสาว ทั้งคนเฒ่าผู้อยู่บ้านสิจ้าตานแม่นสู่ฟัง ตีสิบนั้นอยู่ยังตั้งอยู่คู่ช่องสาม
ตอนนี้ใส่ชุดหมอลำอยู่
ค่ะ
ร้องเพลงญี่ปุ่นได้ไหม
โอ้君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで
ชุดนี้เป็นชุดที่ค่อนข้างที่จะมีราคาเพราะว่ามีคริสตัลนะฮะติดคริสตัลอยู่เยอะมาก
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะชุดนี้แพงสุดค่ะ
ชุดนี้แพงสุดด้วย
ค่ะ
ชุดนี้มูลค่าเท่าไหร่ครับ
ชุดนี้เรารวมคิดตันแล้วเกือบ40,000ค่ะ
เห็นบอกชุดนี้
เพื่อจะมาออกรายการนี้เฉพาะเลยค่ะ
นี่
ตัดมาใหม่เลย
นะ